ครับ หลังจากที่เราเข้าใช้งานในอีเมลได้แล้วนะครับ เราก็จะเห็นสังเกตความต่างนะฮะ ถ้าหากเราอยากได้ภาษาไทยนะครับ วิธีการเปลี่ยนภาษานะครับ ก็มาที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ มาที่ขวาบนนะครับที่เป็นรูปคนอย่างนี้นะฮะเราก็ไปที่ manage your Google Admin นะครับ ก็คือจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นชื่อผมขึ้นมานะครับ ให้เราไปที่ data นะครับ data and personalization นะครับ ก็คือหลังจากนั้นเราก็เลื่อนลงมานะครับ มันก็จะมีคำว่า language ตรงนี้นะครับ ให้เปลี่ยน language ตรงนี้เป็นภาษาไทยนะครับ จริงๆพิมพ์เอาก็ได้นะฮะอันนี้เป็นภาษาไทย <laughs> นี่กดได้เลยนะครับ กด select ตึงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ Google ตรงนี้ในส่วนของเราก็จะเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับ เป็นภาษาไทยหมดเลยแหมมาแล้วเห็นไหมนะเราก็ไปเช็คที่ Google อีกทีหนึ่งนะเอายังเป็นภาษาไทยเหรอ เป็นสิอ่ะเห็นไหมตรงนี้เป็นภาษาไทยละนะครับเห็นไหมอันนี้จะทยอยเปลี่ยนภาษาไทยไปเรื่อยๆครับ ซึ่งในนี้นะครับสังเกตนะฮะใน Google Drive ก็จะเป็น0ไบต์นะครับ เป็นการเฉลี่ยเทราไบต์โดยรวมนะครับของทุกโรงเรียนของทั้งโรงเรียนนะครับ100เทราไบต์นะครับที่เราได้รับนะครับ อันนี้ก็คือการเปลี่ยนภาษาเนาะ